สิบหก ปีจาก จังหวัดสตูลครับฉลามดำสอสมาคมครับ มหาการเมืองสตูลครับรายนี้ ก็มาชกที่เราบ่อยนะครับในไทยไฟท์ลีกครับ ไทยไฟท์ลีกเอง week นี้ก็เดินทางมาถึง week ที่ แปดสิบ แล้วนะครับ วันนี้ก็ได้ลุ้นกันทั้งมวยรอบ อีซูซุไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพนะครับรวมไปถึงมวยรอบปุ๋ยไข่มุกคาดเชือก ก็ได้ดูกันสองรอบเลยนะครับขอบพระคุณนะครับบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกโดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัดรถขุดคูโบต้าน้ำดื่มซีทรูเวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิสมาคมกีฬามวยไทยไฟท์นานาชาติสถานีโทรทัศน์ช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับ
ก็เดี๋ยวมาเดือดกันต่อนะครับคู่ที่สอง ในสัปดาห์นี้นี่ยังมีมวยรอบไข่มุกคาดเชือกด้วยนะครับไทยอิหร่านครับสิงห์ขาวโมเซน และยังมีมวยรอบไทยแลนด์อิซูอ่ามวยรอบอีซูซุไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพนะครับ ก็ใกล้จะได้บทสรุปในรอบแรกแล้วครับอ่ะมาดูคู่นี้ก่อนครับ รูปร่างช่วงชกเนี่ยโมฮัมเหม็ดครับ โอ้ยาวดีเหลือเกินครับขณะที่ฉลามดำในประสบการณ์สูงนะฮะ หลังๆนี่ก็ถือว่าร่างกายเนี่ยเริ่มจะกลับมาครับหลังจากที่ไปเป็นทหารเกณฑ์มานะครับ ก็ออกมาปลดมาเรียบร้อยครับตอนนี้นี่ก็มุ่งหน้า ต่อยมวยอย่างเดียวครับ สอนมวยด้วยต่อยมวยด้วยนะครับฉลามดำสอสมาคมครับไฟนี้นี่ใช้สีเสื้อสอสมาคมครับเอาแข้งซ้ายของโมฮัมเหม็ด
ข้างหลังก็ชนะไว้ที่นี่ครับ ก็วันนั้นนี่โอ้เบียดเบียดเลยนะครับแล้วก็เฉือนเข้าป้ายไปได้ครับอาศัยลูกขยันนะครับฉลามดำสอสมาคมครับขยับเข้าไปครับกระดูกมวยอยู่ที่เรานะครับมุมดำส่วนรูปร่างอยู่ที่เขาครับโมฮัมเหม็ดโมฮัมเหม็ดพยายามเตะพยายามสอยครับแต่ว่า เราเอาคืนแบบแรงๆกว่าครับเจาะล่างเน้นฐานล่าง เน้นฐานล่างเจาะยางเดี๋ยวดูครับแหมจะมีคนยางแตกหรือเปล่าครับท้าทายกันช่วงล่างแบบนี้จะมีคนยางแตกหรือเปล่าครับ
วันนี้นี่เดินเครื่องติดเหมือนเดิมครับฉลามดำ เดินดุมๆเข้าไปครับยาวกว่าไม่สนครับใกล้ๆนี่แล้วครับแม่ดูว่าจะเน้นเตะขาอุ้ยแม่หมัดหนึ่งสองนี่ไวนะครับ โอ้โมฮัมเหม็ด ไม่ธรรมดาครับในเรื่องของเบสิกการออกอาวุธ ยับซ้ายไว้แล้วแม่หมัดขวาหลังฉลามดำบอกไม่สนแล้วครับต้องฝ่าเข้าไปครับแบบนี้ฝ่าดงเข้าไปครับฝ่าดงแม่นี่แหละครับต่อยหมัดเอาแล้วครับลูกหนักโดนลำตัวแล้ววงในแม่ติดเชือกครับ
โอ้ทั้งเจาะขาทั้งหมัดครับ มีจังหวะเล็กออกแรงๆครับ ส่วนโมฮัมเหม็ดเองก็เร็วแล้วก็ยาวนะครับช่วงแกครับ ก็ออกไปเรื่อยต่อไปเรื่อยเหมือนกันครับเจาะล่างไปฉลามดำ ถีบไว้ก่อน ขยับเข้าไปครับ โมฮัมเหม็ดมีมีมีหมัดมีลูกถีบแต่ว่าฉลามดำบวกเจาะล่างเอาหมัดแหม ต่างคนต่างต่อยครับ หมัดขวาหมัดขวาหมัดซ้ายโมฮัมเหม็ดหมัดแกยาวแล้วก็เร็วครับ ออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆจริงๆครับแหมมันจุกจิกกวนใจเหลือเกิน
โอ้นี่ครับความยาวเนี่ยเริ่มจะมีผลครับเมื่อฉลามดำเนี่ย เดินไม่ติดเนี่ยนี่ครับ แล้วต่อยไม่ได้ต่อยทีละหมัดด้วยนะครับทางด้านโมฮัมเหม็ด มาเป็นชุดนี่ครับอ้าวบวก บวกเป็นบวกครับอ้าวเดี๋ยวดูว่าใจใครใหญ่กว่าครับ ฉลามดำเดิน ติดเข้าไป ติดเข้าไปครับแม่ฝ่าหมัด โอ้วุ้นนี่หลากหลายครับ ยังติดเกมไม่ต่อเนื่องนะครับทางด้านฉลามดำ นี่ครับหมัดหนึ่งสองมาอีกแล้วครับโมฮัมเหม็ดโอ้ยโดนเคาะนี่ครับแม่เข้าคางโอ้เริ่มจะออกอาการแล้วครับเริ่มจะออกอาการครับแม่กอดไว้ก่อนหืม
อย่างที่เรียนไปครับเขาก็เคาะไปเรื่อยออกไปเรื่อยครับ จำนวนการออกที่เขาออกมาเยอะกว่าครับแต่ว่าของเรานี่ได้ลูกแบบว่า แรงๆครับ หมดยกแรก
เกมนี้กำลังเข้มข้นได้ที่เลยนะครับก่อนที่ระฆังจะดังขึ้นครับ ฉลามดำพยายามเดินบุกแต่ว่าหมัดขวาของโมฮัมเหม็ดครับ เริ่มจะมาสำลิดผลนะครับในช่วงท้ายๆดูครับจังหวะสับขา หมัดขวานี่คอยต่อยคืนตลอดนะครับ เนี่ยเดินเข้ามาโดนหมัดครับมา บวกกันครับ ดูใกล้ๆอีกทีครับหนึ่งสองนี่ครับโอ้หมัดนี้นี่ ฉลามดำแต่ว่าพลังใจยังดีครับ หัวจิตหัวใจเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วครับฉลามดำสอสมาคมครับ ก็ต้องให้ติดต่อเนื่องวันนี้ครับไม่งั้นเนี่ยโอ้โหเหนื่อยแน่นอนครับ อ่าครับยกที่สองลุยกันต่อเลยครับ
เชื่อว่าความยาวความเร็วของโมฮัมหมัดนี่แหมสร้างความลำบากใจให้กับฉลามดำไม่น้อยนะครับ เดี๋ยวดูครับว่าฉลามดำจะมาแผนไหนครับไม้ยกนี้ครับ จะมาแผนไหนไม้ไหนครับยกนี้ของฉลามดำครับ แต่ว่าเรานี่มีลูกแรงๆทีต่อทีนี่เราจะจะหนักกว่าเขาแรงกว่าเขานะครับ อาศัยลูกหนักแล้วครับทีนี้ครับ เบียดเข้าไปครับ ติดตัวเข้าไปครับ เขาก็อาศัยลูกเนี่ยครับแม่มี มีจุกจิกมีเจาะแจ๊ะเอาแต่ได้ได้หมัดขวาครับตีเข้าไปครับฉลามดำครับเบียดถึงตัวแล้วครับมีต่อยหมัดมีปล้ำตีครับฉลามดำ เดินต่อลุยต่อเดินต่อลุยต่อครับ ดูครับเขาก็แหมป๊อแป๊บป๊อแป๊บมาเรื่อยๆครับแข้งซ้ายนี่ครับเราได้ลูกหนักๆนี่แหละครับได้ลูกหนักๆนี่แหละครับ
เริ่มจะมีความหวังขึ้นมาครับจังหวะวางแข้งของฉลามดำ เดินติดแบบนี้นี่ถือว่าถูกต้องแล้วครับ นี่ครับสับอีกทีนึงครับอ้าวลูกหนักมาขู่ขู่ได้ครับอ้าวขานี่เริ่มจะเริ่มจะมีครับอ้าวแม่แต่ว่าหมัดเขาก็ยังประมาทไม่ได้นะครับ นี่ครับย้ำไปเรื่อยๆย้ำเข้าไปอุ้ยแม่หมัดเข้าหน้าอีกแล้วครับมาเป็นชุดมาเป็นชุดแต่คนหนึ่งเล็งหน้าคนหนึ่งเล็งขาครับเดี๋ยวดูว่าของใครจะทนกว่ากันนะครับ เดินเข้ามา ขยับโอ้กลายเป็นโมฮัมเหม็ดครับที่ขยับเดินบ้างครับ ฉลามดำตอนนี้ ลูกเตะขานี่แม่จะกล่อมไม่อยู่ครับเดี๋ยวดูว่าโดนหมัดแล้วจะอยู่หรือเปล่า
หมัดเขาจุกจิกกวนใจครับแต่ว่าแข้งเราครับโดยเฉพาะลูกเจาะล่างเตะหนักเหลือเกิน จังหวะหันจังหวะเตะครับผัดกันลุกผัดกันรับนะครับเปลี่ยนมาเป็นฝ่ายเดินเข้าหาบ้างโอ้ยสะดุ้งหรือเปล่าสะดุ้งหรือเปล่าครับ ช่วงล่างช่วงล่างเขาเตะคืนต่อยคืน อ่าแข้งซ้ายเจาะไปครับฉลามดำพยายามออกซ้ายหน้าเลยนะครับเพราะว่าจะถึงก่อนหมัดของเขาอะนะครับซ้ายครับ จับได้จับได้แล้วนี่ครับรออยู่แล้วรอซันโวอยู่แล้วเข้าโกหรือเปล่าจ้า
อ่ะ เห็นช่องแล้วนะครับทางด้านฉลามดำนี่ครับกำลังใจดี ยิ่งเห็นคู่ต่อสู้เนี่ยมีอาการเนี่ยยิ่งเดินใส่ครับนี่ครับอ่ะ สับไปอีกทีครับ สับสยองหรือเปล่าสับเข้าไปครับแม่นี่ครับข้างล่างอีกทีหนึ่ง เอาแล้วฮะแบบนี้นี่ถือว่าได้ลุ้นเลยนะครับ ได้ลุ้นเลยเอาแล้วครับแม่โมฮัมเหม็ดโดนอีกแล้ว โอ้โหโดนนวดขาไปเยอะเลยครับ หมัดก็เริ่มจะไม่ค่อยมีน้ำหนักอ่ะแต่ว่ายังประมาทไม่ได้ครับ เวลาที่ฉลามดำไม่เดินเนี่ยอาวุธเขามาเยอะเหมือนกันนะครับมีศอกโอ้ยนี่ครับสวยครับศอกนี้ โอ้เอาละครับ แตกเลยครับได้เลือดไปเลยครับโมฮัมเหม็ด
นี่ครับศอกนี้ครับต้องถอยไปเช็ดเลือดเลยครับโอ้โหเช็ดเลือดด่วนครับศอกเปลี่ยนเกมกระโดดดีใจเลยครับหมดยกสอง
โอ้ได้ลุ้นได้เชียร์เลยนะครับกับการชกของฉลามดำสอสมาคมครับยกแรกโดนหมัดเมานะครับแต่ว่ายกที่สองเนี่ย หัวจิตหัวใจดีเยี่ยมครับเดินอัดขาไปเรื่อยๆครับ จนทางด้านโมฮัมเหม็ดครับเริ่มจะมีอาการ จับขามาแล้วสับเลยครับนี่ครับ มีย่อครับแม่แล้วก็ดอกนี้ครับโอ้ถือว่าเป็นศอกที่ perfect มากๆเลยครับ นี่ครับโอ้โห ทีมงานของเราเนี่ยตัดภาพสวยๆเลยครับนี่ฮะ ได้เลือดไปแล้วนะครับทางด้านโมฮัมเหม็ด เอลอิซาอุยนะครับจากโมร็อกโก เดี๋ยวดูว่าจะมีปัญหาขนาดไหนครับ จมูกครับที่บริเวณดั้งครับ แตกไปแล้วครับอ่ะตามต่อเลยครับยกสุดท้ายครับยกสาม
โอ้โหศอกนั้นครับแปะเสิร์ฟเข้าไปเปลี่ยนเกมได้เลยนะครับ หลังจากโดนหมัดเขาจุกจิกกวนใจอยู่ตั้งนานครับ อ่ามีเจาะล่างเหมือนเดิมครับฉลามดำเจาะล่างเหมือนเดิมทั้งพับนอกพับในนวดไป ค่อยๆนวดไปครับแข้งซ้าย โมฮัมเหม็ดดูว่า เหมือนจะเงียบๆไปเหมือนกันนะครับหลังจากโดนศอกช่วงปลายยกสองนะครับพอขึ้นมายกสามตรงนี้ แข้งซ้ายครับ เน้นๆที่แข้งซ้ายหน้าครับ เดินขยับเข้าไปฉลามดำฉลามดำนี่ครับมาซ้ายหน้ากระแทก เขายาวกว่าเราครับได้เปรียบเรื่องของช่วงก็เลยต้องเน้นไปที่ซ้ายหน้าหน่อยครับทั้งแข้งซ้ายหน้าทั้งหมัดซ้ายหน้าครับ ถ้าเราออกข้างหลังกาดหลังนี่แหมการเดินทางมันจะถึงช้าเหลือเกินขยับเข้าไปกระชับพื้นที่ครับ พยายามเลือกออกแล้วครับออกไม่เยอะครับฉลามดำครับ โมฮัมเหม็ดก็ต่อยหมัดหนึ่งสองมาครับเปลี่ยนจากเกมรับมาเป็นรุกแล้วโมฮัมเหม็ด
ฉลามดำเองก็พยายามจะคุมเกมนะครับเดินแล้วก็หาโอกาสสับขาเนี่ยครับ ก็จะเปิดโอกาสให้โมฮัมเหม็ดได้ทำเกมบ้างครับแต่ดูโมฮัมเหม็ดเองก็แหมหลังจากที่มีแผลแตกครับแล้วยกที่แล้วเนี่ย โอ้โดนนวดไปเยอะครับดูเหมือนจะซึมๆไปครับ เครื่องเนี่ยทำท่าจะดับครับ ไฟทำท่าจะมอดครับดูครับโอ้โห ความดุดันความเด็ดขาดได้หายไปเลยครับ ออยู่ที่ฉลามดำแล้วนะครับแหมจะเอาถึงน็อกหรือเปล่า ทีมงานพี่เลี้ยงมุมขาวนี่ก็พยายามโบกให้เดินนะครับ โอ้แต่นี่ครับด้วย ความที่มีแผลแตกด้วยครับอ่าครับ จะมีอีกสักเฮือกหรือเปล่าครับอ่าอ้าวอ้าวอาการอาการเริ่มออกครับ ต้องปิดฉากนะครับแบบนี้อ้าวเดี๋ยวดูว่าปิดปิดจ็อบได้ไหมเน้นอีกเน้นอีกอ้าว มองถึงน็อกแล้วนะครับแบบนี้ ได้ไม่ได้ครับอย่างน้อยก็เพื่อเป็นความสะใจครับของคนดูทางบ้านครับที่ติดตามอยู่ทางช่องแปด
โอ้เจาะล่างครับ <laughs> แกจับเชือกไว้เลยครับไม่ให้ดึง <laughs> อ่ะ หวังปิดเกมครับต่อยเอาใจแฟนๆแล้วครับทางหน้าจอช่องแปด ที่ติดตามไทยไฟท์ลีกของเราอยู่ครับ ก็ศอกนั้นศอกเดียวเล่นเอาซึมไปเลยนะครับ ช่วงปลายยกสองของโมฮัมเหม็ดครับ หมดยกที่สามยกสุดท้ายครับ โอ้หัวใจพี่นี่สุดยอดเลยครับฉลามดำครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยโดนหมัดเข้ามาเยอะพอสมควรเลยนะครับ แหมมา ศอกดอกนั้นเข้าไปอ่ะแต่ว่าก่อนที่จะศอกก็มีลูกเจาะล่างแรงๆแล้วล่ะครับ ที่พยายามจี้ไปที่ทั้งพับนอกพับในของเขาอะครับ แข้งซ้ายหน้าครับถึงก่อนหมัดครับ เขาต่อยหมัดหลังเราเนี่ยครับจะมีซ้ายหน้ามาแก้โดยเฉพาะเลยครับ ซ้ายครับหวดล่าง
และผลการตัดสินของกรรมการนะครับ And the winner is Black Corner ฉลามดำ from จังหวัดสตูล
ก็ไม่มีปัญหานะครับเก็บชัยอีกไฟครับทางด้านฉลามดำแล้วพักคู่เดียวครับคู่ต่อไปชายเล็กปะทะกับนักมวยโมร็อกโก